อายุ 30 เดือน ทักษะต่อก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์เป็นหอสูงได้ 8 ก้อน อุปกรณ์ ก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ขนาด 2.5 เซนติเมตร จำนวน 8 ก้อน แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกวางก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ไว้ตรงหน้าเด็ก 2. ผู้ฝึกต่อก้อนไม้ 8 ก้อนเป็นหอสูงให้เด็กดู จากนั้นรื้อแบบออก 3. ผู้ฝึกให้เด็กต่อก้อนไม้เป็นหอสูง โดยฝึกต่อเนื่องจากการต่อก้อนไม้ 2 ก้อน วงเล็บ ในช่วงอายุ 15 เดือน โดยจับที่ข้อมือเด็กและบอกเด็กว่า วาง เมื่อเด็กทำได้ ค่อยๆเพิ่มเป็น 3 4 5 6 7 และ 8 ก้อนตามลำดับ โดยบอกให้เด็กวางก้อนไม้เบาๆ ทีละก้อน 4. ผู้ฝึกจับมือเด็กหยิบก้อนไม้ออกทีละก้อน เพื่อไม่ให้เด็กผลักก้อนไม้ที่ต่อเป็นหอสูงล้ม จนเด็กหยิบก้อนไม้ออกได้เอง 5. ผู้ฝึกแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองให้ใช้อุปกรณ์อื่นๆทำแทนก้อนไม้ เช่น กล่องไม้ขีดไฟ กล่องสบู่
คุณแม่คะ ถ้าอยู่ที่บ้านเราสามารถใช้อุปกรณ์อื่นแทนก้อนไม้ได้นะคะ เช่นกล่องไม้ขีดหรือกล่องนมก็ได้ค่ะ